สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบสเต็ปนักแข่งกันนะคะทุกคนเล่นแบบอัดตัวเชิงตึงนะไม่เน้นยิงหัวแต่เน้นแบบหมดตี้กันนะคะทุกคน
Okay.
จะเป็นยังไงแล้วจะรอดไหมเดี๋ยวไปดูในคลิปกันนะคะทุกคนแต่อันนี้คือจะมาแจกการตั้งค่าด้วยนะ มาทุกคนสเต็ปแบบนี้พอจะเป็นนักแข่งได้ปะ พอได้ไหม นี่แน่ อ้าวจะเล่นระเบิดเหรอ อันนี้คือก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเพิ่งกลับมาฝึกได้ไม่นานนะคะทุกคนมา เฮ้ยเสียงเนยไปเลยเนี่ย และนี่คือการตั้งค่าของเราเองนะคะทุกคนคือใครจะตั้งตามก็ได้นะแต่ไม่ตั้งตามก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือจะบอกว่า DPI เนี่ยไม่ได้ปรับนะคะทุกคนคือ DPI คือแบบเดิมเลยนะไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปไหนเล่นแบบเดิมปกติ และนี่ก็คือการตั้งค่าแบบปุ่มยิงอะไรต่างๆกันนะคะทุกคน มา เริ่มเกมกันแรกกัน อันนี้คือไม่เน้นยิงหัวนะแต่ว่ายิงหัวได้ก็ดีนะคะคือแบบ
Okay.
เอาสเต็ป2สเต็ปมารวมกันเนี่ยยิ่งโหดนะ แต่ก็ มาดิสวย ล้มหนึ่ง คือเล่นแบบนี้เราต้องเล่นแบบค่อนข้างที่จะใจเย็นนิดนึงนะคะ
Okay.
มา ห้ามโลกอะ ถ้าเกิดลนคือแบบ ตายแน่นอนนะ อุ้ยนั่นไง ถ้าลนแบบเนี้ย ต้องรีบมาพันยากันนะคะทุกคนพันยาเสร็จแล้วก็รีบวิ่งเข้าบวกต่อเรียบร้อยแตก นี่แหละแบบนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ ต้องแบบค่อนข้างแบบสายลุยนะ อุ้ยมาดิ เราต้องวิ่งเข้าใส่ อย่าไปกลัว
Double kill.
นี่แหละ ให้เขายิงให้เรายิงเขาแบบไม่ทันตั้งตัวนะทุกคนเอ้ยโอ้โหนึกว่าศัตรูเบอร์2ก็เรียบร้อยแล้วเบอร์4ก็ตายอ้าว เฮ้ยโดดทำไมเนี่ยเอ้า เดี๋ยวสิ โอ้โหทุกคน เขาเก็บเพื่อนเราไปหมดเลยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะเกมนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะแบบ พอได้อยู่
Triple kill.
มา จะเอาเหรอออกมาสิพ่อหนุ่ม นี่แน
Double kill.
่ เอาไหมล่ะ มาสิ
Triple kill.
รีบออกมาสิ อุ๊ย มาดิ จะเอาเหรออุ๊ยลิงไปทีอ้อเรียบร้อย โอ้โหเสียลิงฟรีเลย เดี๋ยวเกมหน้าค่อยยิงใหม่ก็ได้ เกมนี้ MP ไฟนะ อุ้ย อุ้ยยิงไม่ค่อยโดนเลย โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ตั้งไอวอลเรียบร้อยละ วิ่ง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  โอ้โห ทุกคน เบอร์4อีกแล้ว ดีเรียบร้อย โอ้โห คือเพื่อนเราหลุดไป2คนเลยนะ โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนเราหมดตี้แล้ว เหลือเราคนเดียวอีกแล้วนะ อันนี้คือแบบ จัดอันดับ 4v4 นะคะทุกคน ไม่ใช่แบบไอ้นี่นะ ไม่ได้แบบเล่นในโหมดธรรมดานะ จัดอันดับ 4v4 นะ แต่ก็โชคดีนะ ไม่ค่อยเจอตึงเท่าไหร่ อุ้ย ตัวเนี้ยตึงนะ เกมแรกอะ ยิงเพื่อนเราไปหมดตัวเลย จะเอาเหรอ หุ้ย ไอ้วอลไปที เอายืนนิ่งแบบนี้ก็เรียบร้อยไปดิ ซ้ำไปที่หัว ยิงไป โอ้โห ไม่โดนสักเม็ด โอ้ เกิน มา วิ่งกระโดด ปาด ยิง หมดตีไป เฮ้ย เก็บ4 2เกมแล้วเนี่ย เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ก็พอได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดเจอตึงเราก็ไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย อือหือ เลือดเกือบหมดหลอด ลดไปครึ่งหลอดเลยนะ จะเอาหรอ ยิงไป สับยิงสวย ล้ม2แบบนี้ต้องแบบ รีบวิ่งวิ่งเข้าโถมแล้วเปล่า
First blood.
ตึงนะ ตึงนะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ สับยิงไปดี เรียบร้อย อุ้ย โอ้โห เกาะแตก AWM แบบ อื้อหือ AW อย่างอะไรนะ อย่างแรงอ่ะ AW แม็กทองวะ เจาะเกาะด้วย มา จะเอาไหมล่ะ AW กับลูกซองอะไรมันจะ นี่แน่ จะเอาหรอ ไม่รอดหรอก นายไม่รอดหรอก มามอบเถอะ อุ๊ย โห ไม่ตายได้ไงเนี่ย เอ้า นี่แน่ จะเอาหรอ เฮ้ย เก็บ4อีกแล้ว เกินไปหรือเปล่า เกมสุดท้ายต้องแบบ เก็บ4อีกรอบแล้วเปล่า มาดิ เฮ้ย เอาเพื่อน โอ้โห AW ตัวนี้ตึงอยู่นะ ใช้ได้นะ แต่ว่าจะบอกว่าเล่นลูกซองดีกว่านะเพื่อนเล่นแบบนี้พวกนายไม่ไหวหรอก เชื่อเราเหอะ เบอร์4ออกมาสิ ออกมา นั่นไงช่วยไม่ได้นะทีนี้ ขับยิงไป โอ้ย เฮ้ยนั่นไงไอตัวนี้ไงตัวตึงตัวตึงตัวตึง ตัวที่เฮ้ย จะเอาเหรอเฮ้ยโอ้โหหมวกแตกแต่ไม่ตาย เรียบร้อยสวย เพื่อนเนี่ยเราไม่ต้องชุบก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเขาหลุดนะ ตรงไวไฟเขาหลุดเขาหลุดเขาหลุดหรือเขาออกเกมก็ไม่รู้ มาสิ เฮ้ยโอ้โห มาแบบนี้เลยเหรอเฮ้ย มาดิ จะเอาไหมล่ะ รีบวิ่งเข้าโถมเลย ไม่หวั่นอยู่แล้วเฮ้ย มากันสองคนเลยนี่ โดดยิงไป เอา จะเอาระเบิดเหรอก็มาดิ กระดูกเราคนละเบอร์กันนะ โอ้โหซ้ำไม่โดนเลย
Double kill.
สวย เหลืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายละ เฮ้ยกระโดดไปทีนึง อยู่ไหนเนี่ย
Triple kill.
เฮ้ยเขาอยู่ไหนเนี่ย มาหรือว่าจะอยู่ข้างล่างอุ้ย เฮ้ยมองไม่เห็นตัวเฉย อ๋อนั่นไงนั่นไงโดดยิง หมดตี้ เก็บ4ทุกเกม เฮ้ยเกินไปอะเป้า เดี๋ยวได้กี่คิวเนี่ย4 4 16ป่ะ ใช่แหละ16โอ้โหนักโทษ ชุดนักโทษเก็บไป16คิวนะคะทุกคน damage 5,247อย่างตึง ใช้ได้อยู่นะใครชอบก็ฝากติดตามให้หน่อยนะคะทุกคน ไปละ